กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันยามค่ำคืนนะฮะตอนนี้ก็ใกล้เวลา 3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ ถึงเวลาเสร็จงานเสียที่นะครับกับรถที่วันนี้มีงานหลายงานมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานในส่วนของงานเคลือบแก้วก็ตามนะครับยกล้างช่วงล่างก็มีนะฮะแต่โชคดีที่วันนี้ฝนตกครับก็จะไม่มีในส่วนของล้างรถปกติเลย อย่างนี้ชอบเลยนะครับพอดีเลยพอดีมากๆเลยนะครับวันนี้นะฮะกับโปรแกรมที่จองคิวกันมาแต่อาจจะมาเลทสักเล็กน้อยนะครับ นัดเช้ามาเที่ยงตอนนี้มันก็เลยต้องมาเสร็จเที่ยงคืนเนี่ยนะฮะไม่ต้อง เก่งไม่ต้องตกใจเราก็ทำฮะจะบอกว่า พอดีว่าวันนี้นะครับ ทีมงานของเรามีความขยันสูงสุดจริงๆนะฮะก็ ทำโอทีเพื่อจะยกล้างช่วงล่างนี่แหละอันนี้ครับสิ่งที่ลูกค้าต้องการคือต้องการให้เบรกสะอาดนะฮะเรื่องเล็กเรื่องเบรกเนี่ยสะอาดโน่นสะอาดไปยันคานนะฮะโช้คเลยครับ ปีกนกคอม้า ทำความสะอาดหมดนะฮะตรงนี้โอเคเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้วอ่ะก็ไม่รู้จะให้ดูยังไงมันจะเห็นแสงแข็งๆหน่อยนะพาไปดูกันรอบๆแล้วกันคันนี้นี่จะบอกว่ารู้แล้วทำไมรถเบนซ์ S-Class ถึงนิ่มนะครับถึง เป็นที่ประทับใจกับใครหลายๆคนนะเพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นถุงลม4ต้นเลยโช้คเป็นถุงลม4ต้นเลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับกันสะเทือนลูกมงลูกหมากอะไรเต็มหมดเนี่ยนะตรงฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่เพราะมันมืดนิดนึงนะแต่ว่าตรงนี้นะครับก็เบรกอย่างที่บอกนะครับลูกค้านี่อันนี้ถลอกนะไม่เกี่ยวครับไม่สกปรกนะ อะไรที่สกปรกเช็ดออกเกลี้ยงนะครับ <coughs> กับโปรแกรมยกล้างช่วงล่างฮะที่หลายๆคนนะสงสัยและถามเข้ามานะฮะว่าทำนานไหม นานไม่นานนะขึ้นอยู่กับสภาพที่มานะครับอย่างคันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะโอ้โหสภาพมาคือมันไม่ใช่รถใหม่นะครับแต่ว่ารถที่ใช้งานมาระดับหนึ่งแล้วอันนี้ท่อเช็ดจนสะอาดแล้วที่เหลือจะเป็นรอยไหม้ของเหล็กเฉยๆนะครับในส่วนของพลาสติกช่วงล่างนะครับทำความสะอาดจนถึงที่สุดเลยทีเดียวนะครับข้างล่างนี่ก็ล้วงกันจนไม่รู้จะล้วงยังไงแล้วฮะล้วงมากกว่านี้ก็จะ มือแหกแล้วนะครับ <laughs> จะบอกว่าอย่างนั้นเลยทีเดียวโอเคนะสำหรับนี่มาอยู่ฝั่งนี้เมื่อสักครู่นี้มันดูไม่ค่อยเห็นฝั่งนี้ก็เห็นชัดขึ้นนะครับกับนี่ฝั่งนี้ก็เบรกหลัง สะอาดอิ่มอองนะครับ อันนี้ก็เป็น TRW นะครับเป็นซับของเบนซ์นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกปีกมงปีกนกนะฮะคอมาโช้คเนี่ยโช้คเป็นถุงลมนะข้างบนเป็นถุงลมนะฮะข้างบนเป็นถุงลมนะข้างหลังก็เป็นถุงลมหน้าเป็นถุงลมนี่ครับลูกหมากกันคงเพลาใหญ่มากนะครับเพลามันดูเห็นป่ะนะเห็นป่ะเพลาเห็นป่ะเพลาใหญ่มากสะอาดจนถึงข้างในคือเครื่องอ่ะไม่สามารถเข้าไปดูใกล้ๆได้นะเพราะมืออ่ะเวลาเช็ดเข้าไปเช็ดก็ยังเช็ดไม่ค่อยจะได้เลยนะครับนี่ครับ พาดูช่วงล่างกันเล็กน้อยนะฮะก็ตั้งแต่มีพื้น 2P มานี่นะฮะก็ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าพื้นมันก็สะท้อนแสงขึ้นมาทำให้เห็นงานได้ง่ายขึ้น นะครับโอเคเราพาไปดูกันถึงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่า ความสะอาดด้านในเป็นยังไงนี่ครับเดี๋ยวจะหาว่าข้างในไม่สะอาดนะฮะข้างนอกสะอาดข้างในก็สะอาดนะฮะเพราะวันนี้ล้วงกัน จน3 ทุ่มแล้วอะฮะเดี๋ยวเราจะพยายาม ใส่ล้อแล้วก็ส่งรถพรุ่งนี้นะครับ นี่พาดูโซนนี้นะครับ ทุกส่วนนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz S-Class นะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็ถ้าไม่ปกติเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสก็ได้ดูกันหรอกว่าแต่ว่าหลายๆคนจะถามว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงนิ่มจังนะฮะดูดิถุงลมนะครับโช้คของเขานี่ถุงลม อัตโนมัตินะฮะ ระบบ center กันสะเทือนทุกอย่างบอกหมดปั๊ม4 pot ใหญ่ ใหญ่มากนะฮะเครื่องอะไรก็เอาอยู่นะครับนอกจากคุณไป modify มาให้มันหนักกว่าเดิมนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้เวลาในการทำขึ้นอยู่กับสภาพที่มาแล้วก็ ล้อทั้ง4วงเสร็จเรียบร้อยนะครับล้อทำความสะอาดง่าย ง่ายกว่าช่วงล่างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบเร็วๆนี้แล้วนะฮะวันนี้พามาดูงานกันก่อนที่เราจะประกอบขึ้นไปนะฮะ นี่ครับความสวยงามความสะอาดในโซนไหนที่ไม่สามารถล้วงได้ก็ไม่สามารถล้วงได้จริงๆนะฮะ ก็หมดความสามารถแล้วอันนี้ สะอาดที่สุดแล้วนะครับ ยกล้างถอดล้อแม็กปีกนกอันนี้เป็นตะกันนะเช็ดไม่ออกละ มันเป็นคราบสนิม ของอลูมิเนียมนะครับอันนี้ลูกมงลูกหมากข้อดีของการยกล้างช่วงล่างนะครับเราก็จะมาเช็คครับลูกมงลูกหมากนะครับมีความชำรุดทรุดโทรมอะไรยังไงไหมนะฮะก็จะผมก็จะบอกเจ้าของนะครับว่าสภาพมันเป็นยังไงถามว่าผมเปลี่ยนผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ว่าผมก็ดูตามสภาพก็จะถ่ายไปให้ลูกค้าดูว่าอย่างนี้ควรไม่ควรแล้วแต่วิจารณญาณของลูกค้านะครับก็อย่างที่บอกนะครับรถเป็นสิ่งสำคัญนะฮะช่วงล่างเป็นสิ่งเดียวที่เราไม่เคยเห็นเลยเวลาขับมันมาตลอดนะฮะแต่ถ้าเห็นแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะบอกตามหน้างานนะฮะว่าควรเปลี่ยนไม่ควรเปลี่ยนเพราะว่าสิ่งสำคัญของเขานะฮะ มันคือสมรรถนะ และก็ชีวิตของท่านด้วยนะครับการทำความสะอาดช่วงล่างเนี่ยครับ ผลพลอยได้คือเราสามารถ ดูว่าอะไรมันชำรุดหลังจากที่มันสะอาดแล้วนะครับมันสะอาดแล้วอะไรก็ดูได้หมดนะฮะไม่ว่าก็จะเป็นในส่วนของข้างล่างอะไรมันเยิ้มเครื่องมันเยิ้มน้ำมันไหลออกมาเราก็จะเห็นนะฮะเพราะว่ามันสะอาดนะครับก็ข้อดีของมันก็จะมีอย่างนี้นั่นแหละนะครับ หลายๆคนนะฮะเลือกที่จะมาล้างช่วงล่างช่วงหลังๆเนี่ยที่ผมทำเนี่ย หลายๆคน อยากดูช่วงล่างว่าช่วงล่างตัวเองชำรุดไหมอาจจะเป็นรถมือสองที่ได้มาจากการใช้งานถึงแม้ว่าเราเห็น user ก่อนหน้านี้ว่าใช้ดีขนาดไหนแต่เราไม่รู้นะฮะว่า user ไปตกหลุมมาหรือเปล่าเขาขับรถดีใช่แต่หลุมมันไม่ได้ปราณีใครนะครับ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะมั่นใจจริงเราต้องเห็นด้วยตาตัวเองนะฮะไม่ต้องเชื่อใครทั้งนั้นนะครับเรามาล้างนะครับเพื่อให้ดูว่าสิ่งที่มันชำรุดหรือว่าจะต้องเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนไหมไม่ได้ไปจับผิดเจ้าของคนเก่านะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับเพราะว่าชีวิตเนี่ยมันมีครั้งเดียวซื้อก็ไม่ได้มีเงินก็ซื้อไม่ได้ถ้าพิการไปก็ต้องลำบากคนอื่นอีกนะครับกับช่วงล่างที่เราไม่เคยเห็นแต่ถ้าอย่างนี้แล้วนะครับช่วงล่างที่ปลอดภัยรู้สึกสบายใจนะครับ ก็จบไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการยกล้างช่วงล่างมีประโยชน์หลายอย่างนะครับนอกจากความสะอาดนะครับสิ่งที่ท่านเห็นนะฮะกับสิ่งที่ท่านได้ยินมันแตกต่างกันนะครับกับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะต้องขอ ทำงานต่อก่อนนะครับยังไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบรถคันนี้แล้วก็ลงเพื่อรอส่งในวันพรุ่งนี้วันนี้ RPM Auto Detailing มิกกี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ